ถามมาก่อนมึงกี่เหลี่ยมยาวให้กีตาร์หล่น
วันนี้ทรงอะไร เอาเป็น skinhead ไหม
โลนโลน
ลองทรงแบบอีไอเรา
เลี้ยงผม
ลองทรง
คือเป็นทรงซอยก่อน
อันนี้มันตัดเขาไหม
เนาะมีได้มีคือมีเอาเขาเรียกรองทรงขาว
เขา
ลองทรงขาวใช่ไหมครับ
ตัดดีเมออกมาหล่อนะ
วิธีการครั้งแรก
มีพูดจะมีพูด
ครับครับ
ถ้าทำแบบนั้นจะพูดมีได้พูดมันอธิ
ยกออกไป ถ้าผมตัดมันกี่สั้น
ยังไม่ตัดนะครับ
ดูวิธีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนแล้วสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับเนี่ยดูวิธีตัด
นะครับตัดไปเลยครับ
ที่เย็นนะเลย
มองเนี้ย
ทำแบบที่บอกกันเนาะ
ไม่ต้องพูดกับตัดไปเลย
ไอเกมมีต่ำไทยเป็น
เชื่ออยู่เดี๋ยวก็เออมันเป็นยังไงเดี๋ยวถ้ากีมีอีกมีเอา
เท่ดี
หัวกะโหลก
เฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉย
มันจะเคยอยู่ที่เลยนะ
รอ
เยอะ
มันมีสมาธิ
อย่าขำทรงนี้อย่าขำห้ามขำ
มัน
เออคนตัดยาครับ
มีสมาธิตัดแต่ว่ากระช่างก็ตัดนะ นั่งเฉยๆแบบ
ไอ้เหี้ยอะ
ตอนจะมีพูดเลย ไล่มันอันนี้เลย
ไปไปไปกลับบ้านดีกว่ารับอยู่เนี่ย
เออกูกลับไม่ได้
ถ้านั่งอยู่ตัดไม่ได้
ตัววีนี่ ตัววีด้วย มองดูตรงไหนครับ
มันก็ถามมาในหนังสือเนาะ
ดำเหมือนกัน
ครับ
ที่ว่ามีอย่างให้อันเป็นคนเรื่องมาก
ครับไม่เป็นไรครับ
ดีลงมา
เนี่ยมัน
ตัดไปเรื่อยๆ
นี่ว่าดีมีดีไง
ชอบแง้งคอสูน่ะ
สีไปวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ท่านมึงโคตรรอเลย
นั่งตรง
ง่ายๆเลยนะครับทรงนี้ วัดหัวบาท ไม่ต้องพูดนะครับไม่ต้องพูดนะครับ
ปัตเตอร์เลียนชาร์จมาดูด้วย
กลับไปจะกินโฟฟันหัว
ครับ อ่ะแค่นี้พอนะ
เบอร์สองเก็บ
กลับบ้านได้
เบอร์สองเก็บ เดี๋ยวก็จะ
แค่นี้พอนะ
เท่อยู่นะ <laughs> เท่ดีแล้ว
คือ
ตัดมาตัดปุ๊บ
พอแล้ว
เบอร์สองเก็บ
เอาเบอร์สองใช่ไหมครับเบอร์สองอ่ะเบอร์สองมา
ไฟช็อตของไหน
ถ้าไม่รู้มีถามดอกมีบอกดอกอธิบายเอาเอง
นี่ไปดูมันร้านมันคืน
แต่ยู
เจ็ดกระพู
จะตัดลำบากอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าฟันรองอุปกรณ์เราไม่ครบนะครับ
อุปกรณ์ คือผมต้องเอามือจับไว้
ฟันรองนะครับฟันรองไม่ดีมันล็อกไม่อยู่ ใครมีก็บริจาคมานะครับ มีหลายคนแล้วครับนี่ขอที่อยู่แล้วนี่
อืม
ขอบพระคุณล่วงหน้าไว้10 ปี
อืม
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ต้องออนไม่พูดแล้ว
ครับ
<laughs> อธิบายดีมาก
ครับ ตอนนี้จะไล่แขกกลับบ้านแล้วนี่เสร็จแล้ว
ครับคิดว่าจะไม่หากินทางตัดผม แต่ว่าจะ
จะไปร้องเพลงแล้วใช่ไหม
ไปร้องเพลง
ครับเดี๋ยว จะให้แว่นดำไว้อันหนึ่งแล้วก็กะลา แล้วก็พินอันหนึ่ง
<laughs>
ร้องเพลงอยู่ที่หน้าวัดนู่น
ในตาของฉันมันมืดมิดทั้งชีวิตของฉันมันมืดมน
เดี๋ยวหน้าวัดดงใหญ่ ครับเลิกอาชีพตัดผมนะครับจะไปเป็นมณีพกแล้วนะครับ แต่ใส่แว่นตาดำนี่น่าจะต้องไปขายลอตเตอรี่
ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตของฉันมันมืดมน
มีคนถูกลอตเตอรี่แล้วนะ
มี
ก็อยู่ที่จังหวัดอะไรนะที่ว่า เขาบอกว่าแม่ค้ามาขยันขยอยซื้อแค่คู่เดียว
นี่ครับ พอ เบอร์ 0กึบเอาเบอร์ 1ใส่
ทีนี้เอาเบอร์หนึ่งมานะครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมาแล้วนะครับตอนนี้เบอร์หนึ่ง
พัก 2ทำ ไกลๆไปธรรมดา ตัวนี้ไม่ทำงาน เบอร์ 1ไม่ทำงาน
หลังครับหมุนดูข้างหลัง นี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
บีผมอ่ะนั่งบีผม คลิกล้อโชว์เลย
เสร็จแล้วครับเนี่ยกลมอย่างเงี้ยก็ไถกันนะวิธีเก็บ ให้ดูอย่างเกี่ยงเลย พอเองตั้งขอบแล้วเองก็ทำเลยให้เขาดูวิธีทำไม่ต้องบอก มีพูดเราไปเปิดเพลงใส่เอาเด้อ
ครับ
เปิดเพลงใส่เอา เพราะว่าทรงนี้เรียกว่าเห็ดกลางอ่ะนะลองทรงเห็ดกลาง
เขาเรียกทำนาบนหัวคน
ทำนาบนหัวคนแล้วเห็ดมันงอกบนหัวคนอีก
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็เรียกทรงเห็ดละโงกก็ได้เอา
นี่ทรงเห็ดละโงก
ทรงเห็ดละโงกตอนไปตั้งมาจากไหนเอาก็ผมทำแบบตามเห็ดครับวะ
ครับ เห็ดละโงก
ทรงเห็ดละโงก
หัวคนละโงก
หัวคนละโงก
คิดถึงหัวแมวมันโผล่ขึ้นมาละโงกละเงก
ขอโทษด้วยครับด้วยผมพูดให้มันตลกโปกฮาดูวิธีตัดก็ทำแบบผมทำนี่แหละมันก็เกลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละครับนะ
ยกหัวแขกมันหน่อยเดี๋ยวก็จะมุดลงจะหลับไปอีก
เดี๋ยวเอาความถนัดช่างอ้อนคนตัวสูง
ถนัดแบบนี้นะ ฝั่งนี้หน่อย
ฝั่งนี้หน่อย
มึนตึ๊บ
ไม่มึนนะครับ ก็ไปอัดเพลงใส่เอา
ขูดครับขูด
ขูด
ใช้คลาด
ถ้ามีแผลแบบนี้อย่าไปขูดของเขาต้องดึงหนังแผลออกก่อน
ทรงเห็ดระโงกครับ
ทรงเห็ดระโงกเสร็จแล้วครับ สรุป
เลยนะเห็ดระโงก
สรุปเลยว่านี่คือดูให้รอบนะครับว่า
ครับ
เราดูจุดนี้กับจุดนี้ให้เท่ากันแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ
ระหว่างคิ้วก็ห่างพอดีเสร็จแล้วครับ
ครับอันนี้เห็ดระโงกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสอบถามในแบบก่อนว่ามีความรู้สึกยังไงในแบบ
สอบถามในแบบด้วย
พอใจไหมทรงนี้
พอ
พอใจงวดหน้าจะมาอีกไหมครับ
มา
มาเอาโอเค ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับในแบบ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดี
ครับ